ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะมื้อนี้กะพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับ พ่อไม้เนาะค่ะ ว่าพ่อไม้นี่เพิ่นบ่สบายเนาะค่ะเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันเห็นร่าง ผู้ชายร่างใหญ่ๆเนาะค่ะสิมานอนทับของพ่อไม้เนาะค่ะ เพิ่นก็เอามือค้ำไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของเพิ่นสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของ พ่อไม้พร้อมๆกันค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้าไม้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะพ่อมัยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อไม้ค่ะ ค่ะได้ยินค่ะว่านะไม่เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะก็ได้ลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับพ่อไม้เนาะค่ะ ว่าน้าไม้นี่ฝันอย่างไรคะบอกท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยนอนอยู่โรงพยาบาลฝันกับฝันว่าไอ้ เขานอนเตียงสิบเจ็ด บัดตื่นเช้ามาบัดแจ้งมาเลยถามยายว่าไอ้
อืม
เฮานอนที่เตียงใดก็แม่มึงว่าเตียงสิบเจ็ดเพิ่นว่า
อืม
ก็คือความฝันแต่ของฝันว่าเพิ่นว่าไอ้ข่อยนี่ข่อยนี่คือมานอนเตียงสิบเจ็ดเพิ่นว่า
อืม
บัดก็
น้าไม้ไข่ป่วยบ่
มันปวดหลังนะเป็นโรคปวดหลังโรคไอ้หมอนรองกระดูกนั่นล่ะกระดูกทับเส้นนั่นล่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
กระดูกหูบัดก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่สองคืน
ค่ะ
คืนแรกล่ะฝัน
ค่ะ
ก่อนสิแจ้ง
ฝันจังได้จังตรงกันเถอะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเบิ่งบอกเพิ่นไปเบิ่งเตียงหัวเตียงนี่เลยว่าซั่นเลขอิหยังเลขสิบเจ็ดเพิ่นว่า
อ๋อ
เอ้าก็คือ คนมาบอกกูหันว่าเลขว่านอนเตียงสิบเจ็ดก็เลยว่านะ
ค่ะ
นอนคืนแรกบัดพอคืนที่สองมามันก็ย้ายไปอยู่เตียงหาบัดนี้
ค่ะ
ย้ายไปเตียงสิบเจ็ดนั่น
อ๋อ ค่ะย้ายออกจากเตียงสิบเจ็ดไปอยู่เตียงห้า
ไปอยู่เตียงหา แม่น
ค่ะ
อยู่เตียงหาก็คืนหนึ่ง
ค่ะ
มันก็ได้ออกมาบัดนี้ ก็คือจังคน ลอยมาผู้ชายนะสิมาทับนะมาทับร่างเฮาจังซี่นะ
อ๋อ
หลังจากกลับ
อันฝันแล้วนี่อันอันก่อนสิฝันนั่น
ออกจากโรงพยาบาลบ่
ก่อนสิฝันมานอนเตียงสิบเจ็ดน่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายก็ยังลอยมาตัวบักใหญ่หนึ่งใส่เสื้อแจ็คเก็ตฟิล์มเป็นอันเสื้อลายทหารนะ
ค่ะ
ลอยมาสิมาทับร่างจังซี่ล่ะก็เลยเอามือค้ำไว้จังซี่
อ๋อ ค่ะ
ว่าเจ้าจะมาทับข่อยอิหยังอันนี้ว่าซั่นดอกมันคนละร่างกันได้ทั้งนี้ว่านะ
อื
แต่สิไปไสเจ้าก็ไปที่มันทับทับทับบ่แม่นข่อยดอกว่าจะไปทับคนอื่นพุ่นมันข่อยบ่ทันฮอดเวลาข่อยดอกข่อยว่าก็ก็คุยกับข่อยจังซี่ล่ะ
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อร่างใหญ่
ค่ะ
ร่างใหญ่ผู้ชาย
ดำอยู่บ่ค่ะร่างใหญ่ดำบ่
กับบ่ถึงขนาดดำมันคือว่าคือจังผิวดำแดงคือเฮานี่ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นลอยมาเพิ่นสิมาวางร่างลงนอนบีบทับนะ
เพิ่นสิมาทับเต็ง
เพิ่นสิมาทับเต็งน่ะแต่เพิ่นน่ะบ่ทันถึงได้ทับดอกเอามือค้ำไว้มือสองมือนี่ค้ำมันก็โตโตมันก็ลอยอยู่เทิงจังซั่นล่ะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
พอพอมือผลักออกสิมันก็ไปบาดนี้
เพิ่นก็หายออก
หายออกบาดนี้
อ๋อ
มันก็หูเมื่อก็เลยบัดนี้ก็เพิ่นว่าที่แรกเพิ่นก็ว่ามันยังจะมานอนเตียงสิบเจ็ดเพิ่นว่าจังซี่นะ
อ๋อ
เป็นผู้ชายผู้เดียวกัน
เพิ่นก็ ผู้ผู้ผู้ชายผู้เดียวกัน
โอ้ค่ะค่ะ
มันก็เลยถามยายตื่นขึ้นมาถามยายมันก็ประมาณตีตีสี่ตีห้าล่ะลูก
อืม
หูเมื่อน่ะ
ตอน ตอนที่หมอเขาส่งเข้านอนนี่ก็บ่ทันได้เบิ่งเลขเตียงแม่นบ่คะ
อืมบ่ได้เบิ่ง
พอนอนหลับแล้วผู้ชายผู้ที่สิมานอนทับนั่นสิมาเข้าร่างคุณพ่อนั่น เพิ่นว่าเป็นหยังคือมานอนอยู่เตียงสิบเจ็ดเพิ่นว่าบ่คะ
เออ
อืมค่ะ
เป็นหยังคือไปนอนอยู่เตียงสิบเจ็ดเพิ่นว่า
น่าสิเป็นเตียงเพิ่นเนาะคุณ
ค่ะ
สิเป็นเตียงเพิ่นก็บ่จักแล้ว
พ่อเนาะ
อืม
มานอนทับที่เพิ่นเนาะ
เออบ่ว่าเตียงตัวนั้นเขาก็เอาคนตายออกนะ
อ๋
อ๋อค่ะ
เตียงตัวนั้น
อ
ไปใหม่ๆเพิ่นบ่ได้เอาเงินใส่ขอเตียงเพิ่นซื้อเตียงเพิ่นนะบาทหนึ่งบ่ได้ใส่นะลืม
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้บอกได้กล่าวเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวของเขาเข็นเข้าไปเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดบัดนี้กลับมาก็มานอนอยู่เรือนนอนอยู่เรือนมันก็ฝันว่าเขามาหลายเต็มเรือนเขามาผูกแขนให้เต็มเรือนนึงว่า
อ๋อ ค่ะ
แล้วผู้หญิงผู้ชายมาเต็มเรือนนี่มาผูกแขนให้นะ
อืม ตัวนี้กับฝันคือกันบ่คะ
เออในฝัน
อ๋อ
ในความ
บัดนี้ก็
ในความฝันตัวนี้นี่เป็นญาติพี่น้องบ่คะหรือจั่งใด
แม่นเป็นญาติพี่น้องมาเต็มว่าแต่บ้านโนนเคียนพุ่นน่ะบ้านย่างเฮาก็มี
ค่ะ
อ๋อ
บัดนี้คนฮู้จักกันแล้วมาเบิด
ค่ะ
ค่ะ
อากอกอากุลก็มาก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
มาผูกแขนให้มันหมู่หมู่สนิทกันน่ะเพิ่นแต่งตัวหล่อๆเพิ่นมาเอ้ามึงมาแล้วหมอว่ากูจะผายผูกแขนไหมมึงผายผูกแขนก็มุ่นๆเด้
อืม
เพิ่นกำมานั่นน่ะ
ค่ะ
กูสิมาต่อดอกเพิ่นว่าท่านี้ก็เลยฮ้องขึ้นเออกูมาแล้วตัวละหมอฮ้องเบิ่นแฮงบัดนี้เมียก็เลยปลุกบาดนี้
โอ้ห้องเสียงบ่เป็นความเมียก็เลยปลุก
เออเมียก็เลยปลุกบาดนี้ก็เลยหูเมื่อก็อันนี้ก็ใกล้สิแจ้งคือกันนั่นล่ะ
โอ้ค่ะ อืม
เสียงร้องไหลเลยแม่นบ่คะคุณพ่อ
เสียงฮ้องมันก็บ่เชิงสิไหลนะก็คือว่าเฮาคุยกันแต่ว่าเว้าแรงจังซี้นะ
แต่ว่า ร้องแต่ว่า
ค่ะ
อืม
คนที่นอนข้างข้างจนได้ยินเสียงเรา
แม่นจนเลาลุกปลุกอะ
ค่ะ
จะเว้าอิหยังล่ะเพิ่นจะเว้าหยังกับไผเพิ่นว่านะ
ค่ะ
เอาว่าหมู่สิมาผูกแขนให้ว่าซั่นดอก
อืม
มันฮ้องมาใส่ก็เลยฮ้องใส่มันว่าซั่นดอกหมู่เคยไอ้สนิทกันนะ
ค่ะ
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 อยู่บ้านเก่าอยู่บ้านโนนแคนนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิมาปลูกเอิ้นขวนเอาเนาะ
แม่นเพิ่นสิเอิ้นนำขวัญนั่นล่ะฝ่ายผูกแขนเต็มกำเพิ่นทั้งสองกำจังซี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ขาวจนพูนแต่ว่ามันหักบ่มันหักบ่เป็นเส้นไปแต่มันหมุน
ก็เลยก็เลย
มุนใส่กันเลย
เออมันหมุนใส่กันคือจังว่าไงเส้นยาวส่ำนี่ล่ะ
อ๋อ กะต่อกันเอาบ่คะ
มันก็สิเอามาต่อกันเอานะ
ค่ะ
หมู่นั้นยังมีชีวิตอยู่บ่
ค่ะ
มีอยู่อยู่
คะ อ๋อ เพิ่นอายุจักปีคุณพ่อ
ก็เท่ากันนี่ล่ะ
จักปีคะ
เกิดปีเดียวกันน่ะเกิดศูนย์เก้าห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
อืมหมู่หมู่ก็ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
อย่างนี้ก็เอาอันนี้แหล้วเอาตามบ้านเลขที่เอาบ้านเลขที่นี่แหล้ว
อืมเอาบ้านเลขที่ไปนำเนาะ
อืม บ้านเลขที่นี่นำ
เพราะว่า
ค่ะ
คนเต็มเฮือนเนาะ
คนเต็มเรือนนะ
มาผูกแขน
ค่ะ
บัดก็มีแต่คนเก่าๆคนรู้จักกันจังซี้นะมันเรียกมันสิมาตัวเก่าบ่จังก็คิดอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เด้
ค่ะ
ค่ะ
มันก็บ่แน่เด้เนาะ
ค่ะบ่แน่
ค่ะ
มันสิมาออกตัวกลับว่าหั้นก็เป็นไปได้
ค่ะ
อ่า อายุห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดเนาะค่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่บ้านเลขที่เท่าใดคะคุณพ่อ
อิหยังก็ก็แม่มึงบ้านเลขที่เอาจั่งใดก็เฮ้ยเฮ้ย ฮะ ฮะ
หนึ่งห้าเก้าเพิ่นว่า
หนึ่งหนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
คือในความฝันคุณพ่อนั่น ตื่นขึ้นมาคุณพ่อรู้สึกจั่งใดคะ
มันก็จะได้บ่นอนต่อไปก็นอนบ่หลับแล้วบัดนี้
ค่ะ
มันได้บัดวันบอกไงร่างเฮาคือบ่แม่นร่างเฮาจนบอกกับเมีย
อืม
ตัวเจ้าของมันเป็นหนหวยหงุดหงิดจังได๋ดอก
เป็นเบาๆแม่นบ่
เป็นเบาๆวิวๆไปจังได๋ดอก แบบ
บ่แน่นบ่หนักจิตใจ
คือ เออ คือแบบอยากคือมันสิเป็นเบลอๆไปจังซั่นนะ
อืม
ค่ะ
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 แต่ว่าบอกกับเพิ่นว่ามื้อมื้อคืนคือกันเด้มื้อคืนนี่ก็นอนบ่หลับ มันเป็นเบลอๆไปจังได๋ดอกในตัวในตัวเจ้าของสมิน
เพราะว่าบ่สบายเนาะไป
อืม
มาแต่หาหมอ
แม่น
ก็เลยบ่มีแห้งบ่มีหยังก็เป็นเบลอๆไปเนาะค่ะ
เออเป็นเบลอๆไปนั่นนะ
เป็นบ่เป็นตาอยู่ไปซั้นเนาะ
ค่ะ
เออเป็น
ค่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
แบบบ่เป็นตาอยู่ไปจั่งซั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกไงมันหงุดหงิดในตัวเจ้าของคือมันคิดหลายก็บ่จักแต่ว่า
ก็เราก็สิเป็นกังวลนำแหน่ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
เพราะว่าเราอั่น
แม่น มันไปไสบ่ได้นะของมันเลยมันหวยหงุดหงิดเจ้าของนะ
ค่ะ เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ค่ะ
อืมเป็นจั่งซั้นล่ะ
เนาะบ่ได้เฮ็ด บัดนี้ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขจากความฝันหรือตัวเลขที่คุณพ่อมักนี่คุณพ่อมักตัวใด
ก็ซื้อเลขเตียงนอนเจ้าของนั่นแหละล่ะก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ละคู่หนึ่งอยู่หั่น
ค่ะ
ตัวใดคะคุณพ่อ
ไอ้เอาไอ้ห้าหนึ่งเจ็ดซื้อห้าหนึ่งเจ็ด
อืม
ห้าหนึ่งเจ็ด
เออ
อืม
ลอตเตอรี่น่ะ
ค่ะ เพราะว่านอนเตียงสิบเจ็ดกับเตียงห้าเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
คุณพ่อก็จับใส่กันเป็นห้าหนึ่งเจ็ด
ก็เลยเอาห้าหนึ่งเจ็ดไปใส่นั่นนะ
ค่ะ
<coughs>
บัดนี้ความฝันของคุณพ่อนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ก็มีเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อมัยหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราก็ขอให้คุณพ่อนี่หายจากอาการป่วยไวๆเนาะค่ะเนาะ ให้มีโชคมีลาภค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของพ่อไม้เนาะค่ะพ่อไม้เพิ่นบ่สบายเนาะค่ะเพิ่นก็ไปนอนโรงพยาบาลเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ฝันเห็นผู้ชายร่างใหญ่ๆสีมาทับเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ ไปนอนเตียงแรกเพิ่นก็เตียงสิบเจ็ดเนาะค่ะก็ได้ย้ายไปเตียงห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็บ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งห้าเก้าอายุของพ่อไม้ก็ห้าสิบเจ็ดย่างเข้าห้าสิบแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เลขเตียงของเพิ่นเนาะค่ะเลขเตียงของเพิ่นก็ สิบเจ็ดเนาะค่ะเตียงแรกเตียงสองเพิ่นย้ายไปก็เป็นเตียงห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็มาซื้อไว้ลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะก็ห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ หางใบลอตเตอรี่เพิ่นก็ห้าหนึ่งเจ็ดเพิ่นซื้อไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะหนึ่งธันวาสองห้าหกหกค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆข่าวสารดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ